เจ้าของกิจการนะคะหลายคนเลยมาปรึกษาครูว่าการจ้างช่างแต่งหน้าทำผม เสื้อผ้าเครื่องประดับพวกนี้สามารถนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ไหม ครูตอบแบบนี้ค่ะ แล้วแต่กิจการค่ะ เช่น ยกตัวอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งครูเปิดเป็นบริษัท และทำธุรกิจสอนออนไลน์ โดยที่ครูเป็นคนสอนหลักเลย ถ้าแบบนี้นะคะถือว่าเกี่ยวข้องกับกิจการโดยตรง เหตุผลเพราะครูเป็นคนสอนหลัก เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพ เสื้อผ้า หน้าผม การแต่งกาย ถือว่ามีผลกับการสร้างรายได้ของบริษัทโดยตรงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายแบบนี้ในบริษัทเช่นนี้นะคะ จะสามารถนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ เพราะฉะนั้นนะคะคำถามนี้นะคะ คุณต้องไปดูบริษัทคุณค่ะ ว่าตัวและบุคคลของเจ้าของนะคะ มีผลสร้างภาพลักษณ์โดยตรงกับบริษัทไหม มีผลทำให้รายได้ของบริษัทมากขึ้นไหมนะคะ ถ้ามีผลนะคะ อย่างเช่นเคสที่ครูยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้ สามารถนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่เพียงเรารู้ก็ได้ประโยชน์มากมาย และทำให้เรื่องเงินกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ